ถัดไปครับ ครับอันนี้คือเอกสารที่ตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าวันชัยแล้วก็เราได้ดำเนินการประสานทั้งกรมธนารักษ์และก็การส่งมอบพื้นที่ได้ถูกตามระเบียบถูกต้องครับ ทางวิชาการของโยธานะครับเป็นรูปแบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่หรือปรับความกลมกลืนให้เข้ากับวัฒนธรรมและศิลปะในร้อยเอ็ดเราได้ครับศูนย์สื่อสารนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องระบบการโทรศัพท์นะครับจะรวมศูนย์งบประมาณต่างๆที่จะเข้ามาใช้ ในภาพรวมของจังหวัด นะครับก็1193อย่างเงี้ยนะครับหรือตำรวจท่องเที่ยวก็อีกเบอร์หนึ่งหรือหลายๆอย่างอย่างเช่นอาจจะหน่วยงานอื่นนะครับอันนี้คือสถานแต่อย่างใดนะครับ ครับขออนุญาตถัดครับ นะครับเราถ่ายภาพมาเป็นตัวอย่างนะครับ เราคุยกันแล้วนะครับเราสามารถที่เชื่อมโยงสายไปเพื่อไม่ให้บดบังทัศนียภาพความสวย ครับ นะครับอันนี้คือที่มติที่ประชุมที่ผ่านมานะครับก็ที่ให้ไปตรวจสอบหรือว่าปรับดูนะครับว่าสามารถปรับระยะห่างได้อีกไหมนะครับหน้ากากของอาคารประตูและหน้าต่างก็พิจารณาให้คล้ายคลึงตามแบบของประตูสาเกต ครับ แล้วก็เรื่องการจัดการน้ำเสียระบบการกำจัดของเสียต่างๆนะครับก็ ครับถัดไปครับ อันนี้คือ แปลน ครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของแปลนนะครับ ซึ่งเราได้ดำเนินการส่งแปลนให้กับทางทุกท่าน เรียบร้อยนะครับครับ คนนะครับ ซึ่งแล้วก็ได้ดำเนินการตามมติของคณะรัฐมนตรีที่ให้มีการก่อสร้างศูนย์191ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เรียกเจ้าหน้าที่ประชุมผ่าน conference เพื่อเร่งรัดติดตามและก็สอบถามปัญหาอุปสรรคในการที่จะ ก่อสร้าง ทุกท่านนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราได้รับงบมาแล้วก็อยากจะ ก่อสร้างแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดและก็สอดคล้องปรับเปลี่ยนผมไม่รู้ว่าจะได้อยู่ที่นี่ต่อหรือไม่ก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าในณปัจจุบันเนี่ยขออภัยนะครับก็ขอได้รับการพิจารณาครับจากทุกท่านขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ
ต้องเปิดโอกาสให้ คณะ กรรมการอนุรักษ์และพัฒนา เมืองเก่าของเรานะครับ ได้ คณะอนุกรรมการ อนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าร้อยเอ็ดได้ จะสอบถามหรือว่าจะแสดงความเห็น เพิ่มเติมนะครับ หรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมประการใดก็เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ ทุกท่าน ได้กรุณา สอบถามแสดงความคิดเห็นหรือว่าข้อติชมประการใดนะครับ ต่อโค
ท่านคณะกรรมการทุกท่านได้ร่วมกันพิจารณาแล้วก็ มองไปในอนาคตกับเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งวันนี้ก็ต้องเรียนว่า เขตพื้นที่เมืองเก่าโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่3ตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ในเขตรอบคลองคูเมืองเข้ามาในตัวเมืองนะครับ ประมาณ3ตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่เมืองเก่าที่ประกาศแล้วเมื่อปี 63 นั่นหมายความว่า แต่ละพื้นที่ที่ถูกประกาศเนี่ยก็จะให้ทางคนในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้ร่วมกันพิจารณา วางแผนพัฒนาพื้นที่เหล่านี้ให้มันเป็นเมืองที่มีลักษณะพิเศษแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ก่อนที่จะไปสู่รายละเอียดซึ่งทางท่านรองผู้บังคับการได้ชี้แจงให้ข้อมูลแล้วว่า 0191 เนี่ย มันเป็นนโยบายของรัฐบาล เป็นแผน 7 ปี มีมติครม.เมื่อปี 61 ให้มีทั่วประเทศ แล้วก็จัดงบให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ส่วนกลางมาเรื่อยๆก็จะไปสิ้นสุดเอาปี 67 นะครับเหลืออีกไม่กี่จังหวัดก็ลำดับให้ท่านทราบ สำหรับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเราอยู่ในพื้นที่เนี้ยเราก็ดูแลพัฒนาให้เมืองเรามีทิศทางของเรา อย่างที่น่าจะเป็นก็คือเรื่องฟื้นฟูโบราณสถานคลองคูเมืองพัฒนาให้เกิดประโยชน์ร่วมกันใช้ประโยชน์แล้วก็มีเมืองที่มีลักษณะพิเศษโดยเฉพาะยิ่งบึงพลาญชัยซึ่งเป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับแล้วก็เป็น1ใน12สวนก็มีการพัฒนาก้าวหน้ามาโดยตลอด อยากจะกราบเรียนนี้ครับเมื่อ ปีพ.ศ. 2560 จากการที่เราได้รับงบประมาณมาก่อสร้างหอสูงชมเมืองรูปทรงโบสถ์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ประกาศให้เป็นเขตเมืองเก่าเพื่อที่จะมาฟื้นฟูพื้นที่ของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ให้เป็นพื้นที่การท่องเที่ยวแล้วก็เชิงวัฒนธรรมที่ชัดเจน เมื่อปี 60 หลังจากเราดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับตำรวจภูธรร้อยเอ็ดก็ได้รับงบประมาณมาสร้างบ้านพัก เป็นเรือนแฟลต5ชั้นและบ้านผู้บังคับการตำรวจภูธรร้อยเอ็ด1หลัง ตอนนั้นก็มูลค่าหลังละ12.5 ล้าน บ้านท่านผู้บังคับการนะที่สร้างอยู่ปัจจุบันเนี้ยแล้วก็มีแฟลต5ชั้นที่ไปสร้างอยู่ที่ถนนเปรมประชาราษฎร์ด้านท้าย ของสำนักงานตำรวจ ก็อยากกราบเรียนอย่างนี้ครับพอได้รับงบมาเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้ประกาศเมืองเก่าเราก็เข้าประชุมกันในส่วนของ หัวหน้าส่วนแล้วก็มีตะวันออกและตะวันตกรวมเนื้อที่ทั้งสองแปลงเนี่ย24 ไร่เป็นบ้านพักทางด้านทิศตะวันตกเนี่ย6 ไร่ครึ่งทางด้านทิศตะวันออกเป็นกองบังคับการสภ.เมืองแล้วก็บ้านพักแล้วก็หน่วยงานต่างๆในนี้อีก17 ไร่ครึ่ง ก็มีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตำรวจก็ก่อสร้างมาประมาณสัก50 ปีได้รุ่นราวคราวเดียวกันกับเรือนจำร้อยเอ็ดพื้นที่ก็มีแผนในการที่จะย้าย เราก็เลยมีความคิดถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการเตรียมการในการที่จะเพิ่มพื้นที่สวนสมเด็จโดยอาศัยเรือนจำเนี่ยถ้าย้ายไปอนาคตข้างหน้าก็จะให้ตำรวจเนี่ยไปอยู่แทนพื้นที่เรือนจำนะครับอันนี้คือแผนของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดที่คุยกันไว้แล้วก็เตรียมการไว้ประกอบกับ พอตำรวจได้รับงบมาในสมัยนั้นเป็นท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรร้อยเอ็ดคือท่านพลตำรวจตรีสมชายนุ่มโต แล้วก็ท่านผู้ว่า วันชัยที่อยู่ด้วยกันตอนนั้นก็เราคุยกัน ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอเป็นไปได้ไหมงบที่จะสร้าง แฟลต5 ชั้นที่เป็นสูงที่จะสร้างอยู่ฝั่งทิศตะวันตกที่เป็นบ้านพักเดิมเนี่ยครับ ย้ายไปไหมเพราะว่าอนาคตเราจะทำเป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เป็นพื้นที่สวนสาธารณะเพราะงบตัวนี้มามันวงเงินประมาณ 30 กว่าล้านหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ตึก5 ชั้นนะครับความปลอดภัยคือย้ายไปไม่ได้ตอนนั้นนะครับเมื่อย้ายไปไม่ได้จะทำยังไงเพราะว่าจะลงตรงนี้แล้วได้งบมาเราก็คุยกันนะคุยกันก็ปรากฏว่าท่านผู้การสมชายนุ่มโตท่านไม่ขัดข้องที่จะย้ายแล้วลงตรงไหนชั่วคราวแก้ปัญหาไปก่อนเพราะงบมาแล้วไม่อยากให้งบตกแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ประกาศเป็นเขตเมืองเก่านะครับ ก็เลยได้ไปพบผู้บังคับการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ที่ขอนแก่นได้ไปกราบเรียนท่านไปอธิบายความท่านก็เห็นด้วยท่านก็เลยจึงว่าเอาอย่างนั้นแก้ไขปัญหาไปก่อนก็คือว่าย้ายตึก5ชั้นแฟลตเนี่ยที่จะสร้างทางทิศตะวันตกเนี่ยย้ายเพื่อไม่ให้มันกระทบกับสวนไปอยู่ตรงท้ายตรงนู้น ถ้าอย่างนั้นถ้าย้ายใหม่ได้งบใหม่จัดระบบให้มันดีเลยดีไหมขณะนั้นก็แก้ปัญหาตรงนี้ไปก่อนแล้วประกาศต่อมาก็คือไม่ประกาศเป็นเขตเมืองเก่าเมื่อปี 63 เราก็เลยได้เอาความเห็นเข้าที่ประชุมแล้วทุกคนก็มีความเห็นร่วมกันว่าเอาละ ต่อไปเนี้ยเราจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เพื่อเป็นสวนฐานะใจกลางเมืองจากเดิมที่มีเนื้อที่124 ไร่ถ้าเพิ่มอีก24 ไร่ก็เป็น148 ไร่เนี่ย ไปกราบเรียนท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ว่าโครงการที่จะใช้พื้นที่แบบเนี้ยถ้าเรือนจำร้อยเอ็ดย้ายไปแล้วให้กรมราชทัณฑ์ส่งคืนที่ดินให้กับกรมธนารักษ์แล้วจะให้สำนักตำรวจแห่งชาติไปใช้ที่ดินของแทนเรือนจำที่นี่นั่นคือสิ่งที่ทำเรื่องไปเพื่อเป็นแผนเพื่อเป็นแม่บทของพวกเรานะครับทางวางพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นเรื่องอนาคตของลูกหลานชาวร้อยเอ็ด เราก็อยากจะเห็นพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่สวนสาธารณะนะครับแต่ก็อย่างที่ผมกราบเรียนด้วยความเข้าใจด้วยสิ่งที่มันเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็อาคารนี้ก็เป็นอาคารขนาด2ชั้นวงเงินประมาณ 14,500,000 บาท และโครงการย้ายเรือนจำกับกรณีที่เราจะได้งบไปเนี้ยมันก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรเมืองละเอียดได้ เพื่อที่จะให้มัน เป็นประโยชน์สูงสุดแล้วก็แต่ว่า วันนี้ในแผนพื้นที่3ตารางกิโลเมตรเนี่ยทางคณะกรรมการเรากำลังจะมีการ กำหนด แผนหลัก แต่มันยังไม่แบบนี้นะครับ ความชัดเจนยังไม่เกิดขึ้นแต่ถ้ามันมีแผนแม่บทเมื่อไหร่ประกาศเสร็จทุกอย่างก็จะมีทิศทางที่ชัดเจนกว่านี้ทำงานแล้วก็เกิดประโยชน์อย่างที่ท่านรองผู้บังคับการได้รายงานนะครับ ซึ่งงบมาแล้วก็เลยคิดว่ามันก็มีความจำเป็นแต่ว่าก็อยากจะขอความร่วมมือและก็ขอท่านการด้วยว่าวันนี้ก็อยากจะมีแนวคิดแนวทางที่ชัดเจนกว่านี้ ประการที่หนึ่งผมอย่างนี้นะครับเอาสรุปเลยเพราะว่าผมก็ทำการบ้านมาเยอะแล้วก็อยากจะกราบเรียนแลกเปลี่ยนกับทางคณะขอ powerpoint ของเทศบาลเนี่ย เข้าประตูเมือง การที่ทางตำรวจได้กรุณาเอาข้อสังเกตหรือตรงนี้ขยับห่างจากถนนสุริยเดชไป4 เมตรใช่ไหมครับที่บอกนะแล้วก็ล่นห่างจากถนนซอยสุริยะ2สุริยเดช3ซอย3นะติด TOT เนี่ยขยับมาให้ติดกับถนนที่ทางเข้า กองบังคับการ